สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นกได้ปลาดุกนะคะ ปลาดุกตัวใหญ่มากค่ะ ซื้อมาจาก โลตัสนะคะ โลตัสวิลเลจนะคะ ตรงเลียบทาง อะไรอะ ทางด่วนบางพลีนะ ที่ใกล้ๆบ้านเนี่ยนะ ซื้อมาในตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ 30 บาทหรือไงเนี่ยนะ ประมาณนั้นนะจำไม่ได้ <laughs> โอเค นกก็ไม่ทราบว่าจะทำอะไร กินดีนะคะเพื่อน แต่ คิดคิดก็อาจอยากจะนึ่งนะคะนึ่งกับผักนะคะผักลวกนะคะ แต่พอดี ไม่มีใครช่วยกิน ไม่รู้จะกินหมดไหม เพราะว่าพี่สาวไม่อยู่นะ แล้วหลานๆเขาก็ไม่ทานอาหารประมาณนี้นะคะ พี่สาวแล้วก็หลานอีกคนนึงไม่อยู่นะคะไปต่างจังหวัด เพราะว่าพี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สบายมากนะคะ แต่นกไม่สามารถไปได้ เพราะว่าต้องดูฝรั่ง ฝรั่งเข้ามาทำฟันมา ทำธุรกรรมหลายอย่างนะคะ ก็ทิ้งเขาไม่ได้นะคะแต่คือไปเยี่ยมพี่สาวมาแล้วนะคะ คือเขาแย่นะเขาเป็นมะเร็งที่ อะไรอะม้ามใกล้ๆตับอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็อายุประมาณ 72 แล้วนะเพื่อน แต่ ก็เสียใจนะคะไม่ได้ไปหาเขาเพราะว่าคือทิ้งฝรั่งก็ทิ้งไม่ได้นะคะ ก็นกก็ต้องเฝ้าบ้านนะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลย นกอยู่กับฝรั่งสองคนนะคะ หลานสาวกับหลานเขยเขาก็ไปทำงานข้างนอกนะคะ หลานตัวเล็กก็ไปเรียนค่ะ ส่วนพี่สาวที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมพี่สาวคนที่ป่วยนะคะ ก็นกก็ถ้าจะทำนึ่งเนี่ย นกก็คงต้องทานคนเดียวนะเพื่อน เอาไงดี หรือว่าจะทำย่างกินกับส้มตำส้มตำนกก็ทำไม่อร่อยค่ะ ไม่ทราบจะเอาไงดีเนี่ยกับชีวิตนะคะ มีแต่คนป่วยรอบข้างเลยค่ะเพื่อน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ระมัดระวัง สุขภาพไปหาหมอบ่อยๆนะคะพอดีพี่สาวคนนั้นเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็เลยไม่ค่อยได้หาหมอนะคะเขาเป็นมานานแล้วค่ะ ก็รู้แต่ว่ามีเบาหวานมีความดันนะ แต่ไม่ทราบอยู่ๆก็มาเป็นระดับคือ เป็นหนองแล้วก็คงจะลามไปตับนิดหน่อยแล้วนะคะ หมอก็บอกว่าให้ทำใจให้กลับไปอยู่บ้าน อาจจะอยู่ได้5-6 เดือนประมาณนั้นนะคะ นกก็ไปเยี่ยมมาแค่นั้น นกก็ยังไม่ได้ไปอยู่ดูแลนะคะก็เป็นพี่สาวที่สนิทกันอีกคน นกมีครอบครัวก็คือมีตอนนี้นะคะหมายถึงเหลือผู้หญิงแค่3คนนะคะ พี่สาวที่อยู่กับนกที่กรุงเทพที่นี่นะคะแล้วก็อีกคนที่ป่วยเนี่ยนะคะ ก็มีแค่สามคนนะคะ นอกนั้นก็เป็นผู้ชายอีก3คนเขาก็มีครอบครัวของเขาแยกตัวไปนะคะ เราก็คือดูแลได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนแต่พี่สาวเขาก็มีลูกมีสามีเขานะคะแต่ว่า เขาเป็นคนต่างจังหวัดนะคะก็ทำอะไรได้ไม่มากนะคะเขาก็รอความช่วยเหลือจากเรานะคะเราก็ต้องช่วยเขานะคะ โอเคกันเพื่อนไม่พูดให้เพื่อน ระคายเคืองใจเยอะนะคะก็ดูนะคะว่าจะนกจะทำอะไรนะคะ ปลาตัวนี้นกทำความสะอาด เอาเกลือ ล้างเมือกออกหมดแล้วนะคะเพื่อนตอนนี้นกก็หมักด้วยเกลือนิดหน่อยแล้วก็ชูรส น้ำปลานะคะ นกคิดว่านกอาจจะนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวนกต้องทำแจ่วก่อนนะคะเพื่อน นี่นะคะพริกหอมกระเทียม นกก็จะคั่วก็จะเอาใส่หม้ออบดีกว่านะ ผักที่นกจะใช้นะคะเพื่อนก็คือ นกจะใช้ใบตะไคร้รองนะคะเพื่อนแล้วก็มี ผักกาดขาวนะคะแล้วก็จะมีใช้ตำลึงนะคะตำลึง แล้วก็มีเนี่ยค่ะ กวางตุ้งนะคะแล้วก็จะมีใบแมงลักนิดหน่อยนะคะใบแมงลักหาซื้อยากค่ะไม่ค่อยมีนะคะตามห้างไม่มีเลยค่ะ ก็ปลานกก็ใช้ ตะไคร้ใบมะกรูดยัดท้องแล้วนะคะ ผักเริ่มเฉาแล้วนะคะเดี๋ยวนกจะเอาปลาลงเลยค่ะเพื่อน นี่ก็ใส่ไปแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆตอนนี้นกก็นึ่งปลาดุกเสร็จแล้วค่ะตัวใหญ่มาก ใส่3วันจะกินหมดไหมเนี่ยคนเดียว ก็นะก็ตามนั้นนะคะเพื่อนๆที่เข้ามานะคะนกก็ฝากเช่นเคยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้นกด้วย และอย่าลืมคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป Thank you my friend. Thank you for watching me. Thank you so much. เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนึ่งปลาดุกนะคะ พอดีผัก นกทำผักไปก็พอดีหดหมดเลยค่ะ ก็เหลือนิดเดียวนะคะก็มีนะคะมีตำลึง มีอะไรอะผักกาดขาว แล้วก็มีอะไรอ่ะ กวางตุ้ง ก็เลยวางแตงกวาด้วยนิดหน่อยนะ <coughs> ส่วนพริกเนี่ย นกชิมรสชาติแล้วอร่อยมากค่ะ นกใส่ก็เกลือน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำมะขาม น้ำปลาร้านะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อน โอ้โห ใส่จะแซ่บมากเลยคืนเย็นนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าที่บ้านเขาไม่ทานข้าวเหนียวกัน โอเคค่ะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อก็เช่นเคยนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป Thank you, my friend. Thank you for coming. Thank you for watching me. Thank you so much. I'll be back to you guys. Thanks a lot. Bye. Enjoy. Enjoy กันเพื่อน ก็อาหารเย็นวันนี้นะคะเพื่อน วันนี้นะคะ หมูสะเต๊ะนะคะ หมูสะเต๊ะ แล้วก็มีไก่ ไก่ย่างนะคะ หมูย่างนิดหน่อยนะ แล้วก็ไก่ผัดขิง แล้วก็นี่ค่ะ มีแกงขี้เหล็กของเก่านะคะ นึ่งปลา ดีนกเพิ่มเห็ดเข้าไปนะคะ เห็ดนางฟ้า น่าทานไหมเอ่ย โอเคค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ